สวัสดีค่ะ อ่ายินดีต้อนรับสู่ช่อง Somying Channel นะคะ หรือว่าไปกับหญิงอ่ะฮะอ่า Somying รอบนี้ตอนนี้อยู่ไซปรัสนะคะ หรือว่าไซปรัสใต้ ตอนนี้หญิงที่อยู่ที่เมืองลิโมซอร์นะคะ ก็จะเป็นเมืองสำหรับ โซน คือโซนนี้จะเป็นทะเลทั้งหมดนะคะอ่าเป็นเมืองเก่านะ แล้วก็วันนี้หญิงอยู่ที่ โรงแรมนะคะคาวพาซ่าอยู่ที่นี่สามคืนนะคะ เดี๋ยวจะ move ไป ลานาคาต่อ สามีจะไปหาลูกค้านะคะ ก็ หญิงจะพูดถึงการเดินทางนะคะ คลิปนี้เดินทางหมายถึงเดินทางจากไซปรัสใต้ไปเหนือจากเหนือไปใต้นะคะ โดยการเช่ารถ ขับไป ก็ ที่ผ่านมา <laughs> ก็เราเรา เราจากด่าน ที่เราไปนะคะ ด่านที่เราไปเนี่ยชื่อว่าด่านฟามากุสตา นะเป็นด่านจากใต้ไปเหนือนะ ซึ่ง จริงๆเขาก็จะมีเท่าที่หญิง มาก็คือมีอยู่สามด่าน หนึ่งด่านสำหรับสำหรับเดินเท่านั้นรถไม่ได้นะคะ อีกสองด่านก็คือสามารถที่จะขับรถผ่านได้ อาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เอาเป็นว่าจากทริปหญิงแล้วกันนะคะ จากใต้ไปเหนือหญิงผ่านด่านฟามากุสตาใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งที่เราพกต้องใช้ต้องโชว์ก็คือพาสปอร์ตแน่นอนเนาะ แล้วก็เรื่องของการประกัน นะคะ ประกันรถ ซึ่งเราสามารถซื้อที่ด่านได้เลยนะคะ ฟามากุสตานะคะ พอไปถึงเนี่ย โซนนั้นจะเป็นโซนฝั่งใต้เนี่ยเป็นโซนทหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอห้ามใช้กล้องเด็ดขาด จริงๆแล้วทุกด่านเขาก็โชว์ว่าห้ามแหละ แต่อันเนี้ยห้ามตั้งแต่น่าจะ ก่อนถึงด่านประมาณสักกิโลสองกิโลได้ เพราะว่าโซนนั้นเป็นโซนทหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตั้งแต่น่าจะก่อนถึงด่าน สักสองกิโลได้กิโลสองกิโลได้ประมาณนี้นะคะ ของเราคนไทยนะคะ เวลาจากใต้ไปเหนือเนี่ยเราไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ สามสิบ วันนะคะฟรีวีซ่าอ่าโชคดีไปนะคะ พอเราไปถึงแล้วเนี่ยก็ซื้อประกันล่าประกันเนี่ยใช้เงินสดเท่านั้นนะคะ ใช้เงินยูโรนะคะเขาเขาไม่รับเงินตุรกี อ่าเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพกไปด้วยอย่างหญิงนี่ก็เจอเหตุการณ์คือต้องขับรถวนกลับออกมาเพื่อที่มากด เอ ที เอ็ม ก็โชคดีเขาก็มี เอ ที เอ็ม อยู่ใกล้ๆโซนนั้นนะคะใกล้โซนอาหารนั่นแหละ ก็ขับมาประมาณสี่นาทีขับกลับออกมานะ <laughs> สี่นาทีแล้วก็วนเข้าไปใหม่นะคะ ผ่านด่านนี้ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ทีเนี้ยขากลับอืมขากลับจากเหนือมาใต้ประเด็นเรากลับมาที่จุดเดิมนะคะผ่านด่านเดิมตั้งใจผ่านด่านเดิมเพื่อที่จะมาลิโมซอร์
ก็คือตรงนั้นเฉพาะวีซ่าไซปรัสไม่ใช่วีซ่าพาสปอร์ตคือคน ไซปรัสเท่านั้น
Not visa Cyprus, Cyprus
Yeah yeah I know passport passport yeah อ่าฮะก็คือเฉพาะคนไซปรัสเท่านั้นด่านนั้นที่จะจากเหนือไปใต้ได้
people living residents.
ตอนนี้เรากำลังจะไปนิโคเซียนะคะ เป็นด่านในตัวในตัวเมืองนะคะ ก็ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ก็ไปลุ้นที่นั่นอีกทีหนึ่งซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่คิดว่าน่าจะผ่านได้แหละ
เหตุการณ์คือ ไม่ได้ ไม่ได้ เราผ่านไม่ได้ไปถึงจุดเรียบร้อยจนคือเวลาถึงด่านนะคะเขาจะมีจุดตั้งแต่จุดแรกเช็คอินอะเหมือนกับเช็คอินเลยคือจุดแรกก็คือมันจะเป็นตู้เราไม่ได้ลงจากรถหรอกแล้วก็แค่ส่งพาสปอร์ตซึ่งพาสปอร์ตเขาไม่มีแต้มอะไรนะคะตั้งแต่จากใต้มาเหนือแล้วไม่มีสแตมป์จากเหนือออกใต้ก็ไม่ได้สแตมป์เขาก็จะเช็คคอมพิวเตอร์ตึ๊ดๆอะไรประมาณนี้อ่าฮะผ่านจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมคะขับมาอีกประมาณหนึ่งนะคะสักร้อยเมตรก็จะเป็นด่านที่เจ้าหน้าที่ก็จะเช็ครถ นะคะเช็คกระเป๋าเช็คคนที่อยู่ในรถอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าพอเช็คปุ๊บก็ส่งพาสปอร์ตไปเขาก็เริ่มถามว่าเอ๊ะ ภรรยาคุณคนที่มาด้วยคือใครก็บอกภรรยาอันนี้ถามสามีนะคะภรรยาคุณมีเอกสารโชว์ไหมเอกสารอะไรเราก็ถามเอกสารแต่งงานเหรออะไรเงี้ยเราเราก็จะกำลังจะหาในโทรศัพท์นะคะใบทะเบียนสมรสบอกไม่ใช่ไม่ใช่เอกสารที่จะเข้ามาไซปรัสคือเอกสารอะไรเราก็งงเพราะว่าขาที่เราออกจากใต้ไปเหนือเนี่ยไม่ได้ติดปัญหาอะไรไม่ได้โชว์เอกสารอะไรเลยเขาบอกว่าเอออ่ะคุณไม่ใช่คนไซปรัสคุณไม่ได้ถือพาสปอร์ตไซปรัสใช่เราเราไม่ได้ถือเราไม่ได้มีวีซ่าไซปรัสแล้วก็ไม่ได้ถือพาสปอร์ตไซปรัสด้วยเขาเลยบอกอ๋อขอโทษด้วยนะครับคือที่นี่เอ่อสำหรับ resident เท่านั้นก็คือก็คือต้องถือพาสปอร์ตไซปรัสเท่านั้นอ้าว <laughs> เราไม่รู้ไม่มีใครบอกอะไรเรานะคะ จริงๆแล้วเพื่อนเขาแนะนำให้ให้หมายถึงเพื่อนนะคะจากใต้ไปเหนือเนี่ยเพื่อนของสามีเนี่ยบอกว่าให้ให้มาทางด่านนี้ได้แต่ขากลับเขาก็ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรว่ามันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะสรุปเราก็ต้องขับรถจาก ลิโมซอร์นะคะด่านมาที่นิโคเชียในตัวเมืองซึ่งเราก็ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะใส่ใน Google Map ชื่อว่าเอ่อ นิโคเชียนะคะเอ่อ boarding crossing คือคือสำหรับด่านผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ by car นะ มันก็ขึ้นเป็นว่าเอ่อเป็นอีกด่านหนึ่งซึ่งเป็นด่านสำหรับคนเดินนะคะ ซึ่งด่านสำหรับคนเดินคือรถไม่สามารถที่จะผ่านด่านนี้ได้ คือสามารถเดินข้ามไปได้เท่านั้น คือเดินอาจจะเดินไปเที่ยวไปหาเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่คือเอ่อไม่สามารถที่จะนำรถผ่านด่านนี้ได้ ด่านนี้ชื่อว่าด่าน Ledra Palace Crossing คือเราใส่เขาเรียกอะไร เราใส่ Google Map ว่า Nicosia นะคะ Crossing แต่มันขึ้นว่า
Cannot go อันนี้น่าจะเขาเดินผ่าน
Ledra Palace Checking Point นะคะ หรือ Boarding Crossing Station
เออ Google Map จริง
อ่ะเราก็เอ๊ะ มันใช่ตรงนี้ไหม เราก็ไม่รู้อะนะ คือเราก็ไม่รู้ เรากับสามีเราก็ไม่รู้ เราก็เอาไปตามหา Google Map พอไปถึง เอ้า เจ้าหน้าที่บอก อ๋อ ไม่ได้ คุณขับรถผ่านด่านนี้ไม่ได้ครับ คุณต้องไปอีกจุดหนึ่ง เอ้า <laughs> ยังไงนะคะ ก็เลยขอให้เขาอะใส่ชื่อให้หน่อย เพราะเราไม่รู้นะคะ สรุปแล้วด่านที่สามารถขับรถผ่านได้ในนิโคเชียนะคะ ชื่อว่าคือเคอร์เมีย ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ K E R M I A เคอร์เมีย or เคอร์เมีย something ประมาณอย่างนั้นนะ ก็ขับจากจุด ด่านนี้ไปประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะคะ ก็ไม่ไกล สรุปก็ผ่านโดย สวัสดิภาพ ซึ่งจุดนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใช้พาสปอร์ตเท่านั้นสองเล่ม แต่สำหรับหญิงเนี่ยต้องเช็ควีซ่านะคะ เหมือนเดิม คุณอาจจะเป็นวีซ่าไซปรัสหรือว่าวีซ่าเชงเก้นก็ได้นะคะ พอผ่านมาปุ๊บก็เจอเหตุการณ์อีกแล้ว <laughs> ตื่นเต้น รถไม่มีน้ำมันค่ะ คือมีแต่วิ่งได้ประมาณสัก สี่สิบกิโลเมตร คือบอกสามีตั้งแต่อยู่ฝั่งเหนือแล้วว่าอยู่เติมไหมอยู่เติมไหมอยู่เติมไหม บอกไม่เป็นไรไปเติมใต้เติมใต้เติมใต้ พอมาฝั่งใต้ วันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์อีสเตอร์ของปีนี้พอดีปี สองพันยี่สิบห้า นะ พอข้ามมาปุ๊บเราเข้าประมาณห้า ห้าปั๊มน้ำมันใหญ่ๆเลยนะ ไม่มีคนไม่มีพนักงานคือในมันประมาณหกโมงแล้วค่ะหกโมงหกโมงนิดๆละ เราก็คิดว่าเออใส่ปั๊มปิด คือปิดแล้วปิดอีสเตอร์หรือเปล่า คือปิดวันอีสเตอร์เขาไม่เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มันก็จะมี shop มีอะไรใช่ไหม shop ก็คือปิดหมด shop ในปั๊มอะค่ะ มันเขาก็ไม่ได้เปิดไฟไม่เปิดไม่มีเจ้าหน้าที่ เราเอายังไงดีหรือเราก็คุยกันว่าเราจะขับกลับไปเหนือไหมเพื่อไปเติมน้ำมัน เพื่อนสามีเลยบอกเดี๋ยวขอขอปั๊มสุดท้ายขอเข้าปั๊มพอเข้าปั๊มสุดท้ายเราเจอรถคันหนึ่งนะคะรถคันหนึ่งอยู่ในปั๊มแล้วเขากำลังเหมือนแบบกดอะไรอยู่ตรงประมาณจุดตู้มันจะมีตู้อยู่ตรง station ตรงนั้นนะคะ เราก็เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยอะไรเงี้ยพอเข้าไปปุ๊บก็เลยไปถาม น้องเขาน้องเขาเลยบอกว่าอ๋ออยู่ต้องเติมอย่างนี้เติมได้ได้ทำอย่างนี้อย่างนี้ โอ้ยโล่งไม่งั้นได้เข็นกันแน่ๆเลยนะคะก็หรือไม่ก็ได้ต้องได้นอนที่นั่นนะคะอ่าฮะนอนที่เอ่อนิโคเชียฝั่ง เขาเรียกว่าฝั่งเหนือหรือฝั่งใต้ไม่รู้แต่แต่ได้นอนที่นั่นแน่นอนก็การเติมน้ำมันของที่นั่นนะคะก็คือคุณสามารถเติมเองนะแล้วก็แต่คุณก็คือทำการจ่ายเงินก่อนเขาจะมีตู้ให้เรากดจ่ายแล้วก็ใส่หมายเลขตัว อะไรนะเอ่อหัวจ่ายอ่ะเออจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่เจอน้องเขาไม่งั้นก็ได้นอนนั้นจริงๆคืนนี้ โอเคคลิปนี้หญิงว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะคะที่กำลังจะมาเที่ยวไซปรัสกับการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเช่ารถหรือมีรถเดินทางจากเหนือไปใต้จากใต้ไปเหนือหวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านฝากกดติดตามนะคะให้กำลังใจ Somying คนนี้ด้วยสาวเมืองเกินร้อยนะคะเอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวหญิงจะมาเล่าเรื่องของการท่องเที่ยวในไซปรัสนะคะในโซนของเหนือกับใต้ โอเคค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ